เอ้า ผู้สาว โอ้ ขอบใจหลายๆน้องอินขอบใจหลายๆ เอาลูกๆมาซอย ป๊าด กลับไปฮอดบ้านนี่ต้องได้สระผมเลย เหนียว ถึงแดดสิส่องจั่งซี้แต่ก็เห็นชัดอยู่แม่นบ่น้องอิน ลมแรงมากเลย แม่นแม่นแม่ SL ลมแรงมาก โดยเฉพาะไอ้จริง ๆ แล้วมันก็บ่แรงปานใดดอกแต่บังเอิญเรือมันแล่นไง ไอ้เรือแล่นนำ ชัดจ้าว่าซั้น คือมันพี่ใส่แว่นตาซื่อๆพี่เลยแนมบ่เห็นปานใดบ่ ป๊าดจับกล้องอั่นจับมือถือแน่นหลายจนปวดมือแหม เพราะว่ามันอั่นลมมันสิพัดหนี
Ja, ich weiß, leider.
แม่ SL เจ้าตอบข้อยมายังว่าข้อยบ่ทันเห็นคอมเมนต์เจ้า เจ้าอยู่ไสเดี๋ยวนี้เจ้าอยู่เดนมาร์กรึเจ้าอยู่อั่นเมืองไทยอยู่ เจ้ามายังเห็ดสิหนีมันสิเน่าหนีจากเจ้าเด้ วิวสวยจังค่ะ
Aber hier ist richtig wild.
โอ้ขอบคุณน้องอินหลายๆเด้อเอา บรรดา ลูกบ้านมาช่วย <chuckles>
Nichts hier unsere Feind. Heute ist kein Tag.
ไม่ผิดหวังก็ยังหวังทั้งๆที่รู้ว่าจะต้องผิดหวัง <chuckles> พี่สุเอาอีกเครื่องถ่ายคลิปสวยๆ น้องอินพี่บ่มีแหมพี่มีอยู่เครื่องเดียวแหมน้องอิน พี่กะว่าอั่น เดี๋ยวอั่นไอ้นี้พี่ไลฟ์สดแล้วบัดยามนั้นขากลับพี่จั่งสิ เฮ็ดเป็นคลิป เพราะว่าเฮ็ดเป็นคลิปนอนคนก็ได้เบิ่งอันนั้นกว่านี้เนาะน้องอินน้องอินว่าบ่ เพราะว่าอันนี้มันเป็นแบบ คลิปยาวคลิปตั้งนั่นแหม เอาไว้พอ ให้มีคลิปได้เบิ่งได้ น้องทีสวัสดีจ้าน้องที อย่าว่าแต่เราเด้อถ่ายคนก็ถ่ายเต็มอยู่เดะ น้องจีขอบใจหลายๆเด้อน้องจี ท่านอินทนิน ไปเที่ยวไส สิไปเดนมาร์กจ้า อาทิตย์หนึ่ง นั่งทานน้ำก่อนค่ะ ท่านจี <laughs> น้องจี น้องจีเลาบ่มีเวลานั่งดอกดากเลาร้อน น้องจีน่ะ น้องอิน เพราะว่าเลาแขกหลาย เลาแนมเห็นได้แล่นไกลนี่ก็เป็นบุญช่องเราแล้วน้องจีเอ๊ย เออ อันน้องอิน <laughs> ดากเลาร้อนแขกเลาหลาย FC เลาเยอะ ดิฉันจะไป หาหมอน <laughs> น้องจี <laughs> โอ๊ยไปๆๆๆอัน